เพื่อนๆ วันนี้ยายปาจะมาแกงหอยค่ะ หอยขมเด้อพี่น้อง อันนี้คือหอยขมที่อยู่ที่ยายปาทำตาก แห้งอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เนี่ยคือน้ำอุ่นนะคะที่ยายปาใส่ถ้วยไว้เนาะนะคะ วิธีการแกงก็คือเราเอาหอยขมที่เราตากแดดนะคะ ที่แห้งแล้วเนาะนะคะ เอามาแช่น้ำอุ่นเลยจ้ะนะคะ ถ้าเรากินคนเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะจ้ะนะคะ มันจะคลายตัวนะคะคลายตัวเท่ากับหอยขมธรรมดาเลยเนาะนะคะยายปาก็จะแกงสัก2ช้อนนะคะนี่แหละค่ะ เราแช่ในน้ำอุ่นนะคะเดี๋ยวเขาจะคลายตัวนะจ๊ะเนาะนะคะเดี๋ยวก็พอคลายตัวได้เราก็ แกงนะคะ เพื่อนๆยายปาจะแช่หอยขมที่ตากแดดนะคะเอาแช่น้ำร้อนน้ำอุ่นไว้ก่อนนะคะทิ้งไว้เลยเนาะประมาณ 10-20 นาทีนะคะไม่ต้องรอให้เขาคลายตัวเยอะนะคะยายปาก็จะไป ผัดน้ำพริกแกงนะคะเพื่อ รอใส่หอยอีกทีนึงเนาะนะคะตอนนี้ยายปาก็แช่ไว้ก่อนนะคะหอยเนาะนะคะเราไป ผัดน้ำพริกกงพริกแกงกันก่อนเนาะนะคะเพราะยายปาตำน้ำพริกแกงไว้ใส่กระปุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือแกงได้เลยนะคะ ไปค่ะเราไป ผัดพริกแกงกันค่ะ นี่ค่ะยายปาก็ตั้งหม้อนะคะตั้งหม้อที่จะ แกงนะคะยายปาก็ใช้ กะทิกระป๋องนะคะที่จะแกงเนาะนะคะ อากาศมันเย็นนะคะอากาศเย็นกะทิก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนะคะ ยายปาก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิ นะคะ เป็นใน มะพร้าว น้ำกะทิกระป๋องเนาะนะคะจากเมืองไทยเรานี่แหละนะคะ ค่ะ ยายปาก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คน เสร็จแล้วยายปาก็เอาน้ำพริกแกงใส่ลงไปนะคะน้ำพริกแกงนี่ยายปาก็ ใช้เครื่องปั่นนะคะปั่นใส่กระปุกไว้นะคะ ก็ยายปาก็จะใส่สัก2ช้อน กาแฟเล็กๆเนาะนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดพริกแกงกับกะทิเลยค่ะ ยายปาก็ผัดให้น้ำพริกหอมๆเนาะ นี่ค่ะเดือดแล้วนะคะ ผัดไปนะคะยายปาก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปสัก2ช้อนนะคะ แซ่บๆก็คือน้ำปลาร้านี่แหละพี่น้อง ใครไม่ชอบน้ำปลาร้าก็ใส่กะปิได้นะพี่น้องยายปาใส่น้ำปลาร้าจ้ะ มักน้ำปลาร้านะคะ หรือน้ำกะปิก็ได้นะคะผัดไปเนาะ ผัดเสร็จแล้วยายปาก็จะใส่หอยที่ยายปาแช่น้ำไว้นะคะยังไม่คืนตัวดีนะคะแต่ยายปาจะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปผัดเลย เดี๋ยวเขาก็คืนตัวในน้ำร้อนๆนะจ๊ะ แล้วก็คนค่ะนะคะ เนี่ยเราที่ใส่ลงไปเนี่ยนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณ3ถ้วยเด้อพี่น้องนะคะหอยแกงหอยนะคะหอยขมที่ยายปา ซื้อ แล้วมาตากแห้งเนาะนะคะ ยายปาก็จะเติมน้ำกะทิลงไปนะคะ โอ้ย พี่น้อง ครักครักเลย ใส่หมดเลยจ้ะ ใส่แล้วก็ใส่กะทิไปแล้วก็คนเลยนะคะ นี่ค่ะ หอยก็จะขึ้นตัวนะคะถ้าตัวใหญ่ก็จะขึ้นตัวใหญ่ถ้าตัวเล็กก็ขึ้นเป็นตัวเล็กนะคะแต่ก็จะเหนียวเหนียวนิดๆเลยจ้ะเพื่อนๆนะคะตรงหัวนะคะตรงหัวหอยเนี่ยนะคะ หอยแห้งเนี่ยก็จะเหนียวนิดๆนะแต่ถ้าใครมีเวลานะคะคิดว่าจะแกงพรุ่งนี้เนี่ยแช่น้ำไว้ก่อนสักคืนก็จะดีมากๆเนาะนะ ยายปาก็เนี่ยค่ะใบชะพูนะคะยายปาก็เอาใบชะพูที่ตากลมนะคะเพื่อนๆใครมีใบชะพูนะคะเอาใบชะพูมาตากลมไว้นะคะเอามากินต่างแดนเราเก็บได้นานด้วยนะคะ คือซอยๆแบบที่เราใส่แกงเลยนะคะ แล้วก็ ตากลมนะคะอย่าตากแดดนะคะถ้าตากแดดอะสีเขาจะคำไม่ แล้วก็มีกลิ่นสาบๆนะคะ แต่ถ้าตากลมอะ เขาก็จะสีออกเขียวๆอ่อนๆนะคะเนี่ยนะคะเวลาเขาใส่แกงหอยแล้วเขาก็จะคืนตัวเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ยายปาก็จะใส่ชะอมนะคะชะอมยายปาก็เป็นชะอมสดที่ยายปาลวกแล้วแช่แข็งนะคะ ยายปาก็จะใส่ผงนัวนะคะอะไรแซ่บๆที่สุดก็คือผงนัวนี่ละจ้านะคะ ข้าวคั่วนะคะยายปาเหลือประมาณช้อนกาแฟนิดๆเนาะนะคะยายปาก็จะใส่หมดเลยใส่ข้าวคั่วด้วย นะคะใครไม่ชอบข้าวคั่วก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่น้ำปลาร้ายายปาใส่ไปแล้วเนาะนะคะใส่ตอนที่ผัดกับน้ำพริกแกงนะคะ ค่ะ น่ากินปะคะหอมหอมหอมพี่น้อง เติมเกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนกาแฟนะคะ ใส่ลงไป นะคะเนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะเห็นพอค่ะใบชะพูก็ยังสีเขียวอยู่นะคะชะอมนะคะเป็นชะอมสดที่ลวกสะดุ้งน้ำเย็นแล้วก็แช่แข็งนะคะสีเขาก็จะเขียวสดอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเห็นปะค่ะ หอยนะคะหอยตากแดดเนี่ยมันก็จะแห้งนะคะแห้งเวลาถ้าใครจะกินนะแกงพวกนี้เงี้ย เราก็แช่ไว้สักคืนนึงก็ได้นะคะเขาจะคลายตัวนุ่มเลยนะคะแต่ถ้าเอามาแกงแบบยายปานี่ก็จะใช้เวลาเคี่ยวนานนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาเหนียวนะคะตรงหัวเขาอะหัวจุกอะหัวหอยอะนะคะมันจะเหนียวนิดนึงนะคะ แต่ถ้า ใครชอบเหนียวๆก็กินได้เลยนะคะนี่เขาก็คายตัวแล้วนะคะเพราะยายปลาแกะเอาแต่หัวมาเนาะนะคะตรงนี้ก้นๆหอยยายปลาก็เอานะคะ เนี่ยค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยเร็วแกงหอยยายปลานะคะ เพื่อนๆแกงหอยเสร็จแล้วค่ะมากินด้วยกันเด้อพี่น้องหอมๆแซ่บๆจ้าแกงหอยขมนะคะแกงหอยขมตากแห้งในต่างแดนจ้าเพื่อนๆ